ให้เขาได้สมาธิให้เขามีสติเพื่ออะไร ก็เพื่อให้เขาได้เห็นความจริงเห็นความเป็นอนัตตาของสภาวะปรุงแต่งถูกไหม เพื่อจะได้เกิดปัญญาถูกไหม การเห็นสภาวะปรุงแต่งเนี่ยมันต้องใช้สมาธิเหรอ ขณะที่เดินอยู่เนี่ยมันเห็นไม่ได้เหรอ การที่เห็นการปรุงแต่งได้อาศัยแค่การตื่นรู้แค่นั้นเองแค่สังเกตแล้วเห็นอาการนั้นแค่นั้นเองเรียกว่าสติ แต่อย่าไปสร้างสติเพราะอาการที่กำลังรู้ถึงเพราะการรู้ถึงอาการเนี่ย มันปรากฏอยู่ตลอดมันแสดงอยู่ตลอดมันรู้ได้ตลอด เนี่ยแค่สังเกตเห็นว่ามันกำลังคิดเห็นว่ามันกำลังนึกมีอารมณ์อาการรู้เห็นว่ามันกำลังทำหน้าที่ของมันเนี่ยเห็นแค่อาการเนี่ย มันเห็นไม่ได้เหรอ แล้วมันเห็นได้ตลอดเวลาด้วยไม่ใช่เหรอ ก็นี่แหละคือสติไม่ใช่เหรอ มันทำไมต้องไปยุ่งกับสมาธิไปเกี่ยวอะไรกันกับสมาธิ พระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่าการบรรลุธรรมเนี่ย มันบรรลุได้ด้วย ด้วยเหตุใด มีห้าข้ออันนี้มันรู้อยู่แล้วอ่ะทีนี้ขอมาพูดเรื่องของการที่ การที่ พวกเราจะเดินทางให้ถึงเป้าหมายมันต้องมี มันต้องมีความรู้ในทางเส้นนั้น ว่าทางเส้นนี้นี่เองเป็นทางที่จะไปสู่เป้าหมาย การเดินทางเนี่ย มันจะเดินทางไปสู่เป้าหมายได้เนี่ย ต้องทำยังไง การที่จะ พาจิตของพวกเราได้ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่เราเนี่ยทำยังไงนั่นเองเรียกว่ามรรค มรรคก็คือการที่จิตได้ตื่นรู้นั่นเองเรียกว่าสติปัฏฐานนั่นเอง นี่คือการปฏิบัติการปฏิบัติมันลงที่ตัวนี้ตัวเดียวคือการตื่นรู้สังเกตเห็นอาการว่ามันไม่ใช่เราว่ามันเป็นอนัตตานั่นแหละคือการปฏิบัติเรียกว่าสติปัฏฐาน แล้วมันเป็นได้ตลอดเวลามันเกี่ยวอะไรกับสมาธิมันไม่เห็นมีเรื่องอะไรของสมาธิเลย มาวุ่นวายอะไรกับการทำสมาธิที่โลกใบนี้เข้าใจ อย่างนั้นไม่เรียกว่าการทำสมาธิ อย่างนั้นก็เรียกว่าหลงในอารมณ์ สมาธิตัวจริงแปลว่า ตั้งมั่น เมื่อเราเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักรู้ว่าเนี่ยมันกำลังคิดอยู่เนี่ยก็นี่แหละมันตั้งมั่นอยู่เนี่ย ก็นี่แหละสติก็นี่แหละสมาธิอ่ะ เนี่ยเห็นว่ามันพูดอยู่เนี่ยมันพูดก็รู้อยู่เนี่ยมันคิดอยู่ในใจก็รู้อยู่มันมีอารมณ์มีอาการรู้ ก็รู้อยู่เนี่ย ก็นี่แหละสติสมาธิมันตั้งมั่นอยู่มันระลึกรู้อยู่มันรู้อยู่ภายในอยู่เนี่ยมันก็เป็นศีลอยู่ สติก็มีอยู่สมาธิก็มีอยู่ ต้องไปฝึกอะไรซะที่ไหนเล่า เมื่อ สติปัฏฐานมัน ตั้งไว้ถูกจุดที่ว่าสัมมาสติแล้วนะมันตั้งไว้ถูกต้องแล้วเนี่ย ตั้งคือมันตั้งตรงที่ว่ามันเห็นอาการเนี่ย มันตั้งอยู่ในฐานแห่งธาตุบริสุทธิ์แห่งจิตเนี่ยเมื่อจิตก็เรียกว่าจิตมันตื่นเนี่ย มันตื่นคือมันเห็นอาการเนี่ยไม่ใช่ตัวมันเนี่ย เนี่ยเมื่อเราเห็นเสียงเนี่ย มันไม่ใช่เราเนี่ยมโนภาพอารมณ์อาการแล้วมันทำงานของมันเองเนี่ย นี่แหละเป็นสัมมาสติเป็นมรรค เมื่อจิตมันเห็นมันก็เกิดความเข้าใจโอ้ปิ้ง โล่ง ก็นี่ไงการปฏิบัติ